พบกับผมเช่นเคยนะครับ ส_สำราญดี channel นะครับ วันนี้ เรามาคุยเฟื่องเรื่องปั๊มกันครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นที่เรียกว่า ปั๊ม หกบีจี นะครับนี่ทำไมถึงได้ถอดนะครับ ตัวนี้ก็คืออาการก็คือสตาร์ทติดยากแล้วก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ พอสตาร์ทติดนะครับ เสียงก็เขกนะครับ เสียงดังแตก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 นะครับ มานะครับ แล้วก็เราได้ปิดจะถอดที่เรียกว่าเปลี่ยนซีลปั๊มลมด้วยนะตัวนึงนี่ครับสาเหตุเกิดจากอะไรกันนี่ครับปั๊มปั๊มของเรานะครับ นี่ครับสาเหตุเกิดจากตัวนี้ครับ แกนมันมันหลวมครับ มันโยกตัวได้นะครับ ก็ทำให้เร่งไม่ขึ้นนะครับ เหยียบไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทติดยากนะครับ ก็เลยได้โอกาสนะครับ เอาไปเช็คเลยซะเลยนะครับ เช็คทั้งปั๊มหัวฉีดเลยครับ วันนี้เราเตรียมจัดส่งครับ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยไปไม่ได้ วันนี้ก็เลยจะทำการเอาไปส่งนะครับ ไปเช็คปั๊มนะครับ นี่ครับคือคืออาการเขาเรียกว่าอาการอะไรหนึ่งในร้อยหรือว่าหนึ่งในล้าน มีรถอยู่สามคันละ เพิ่งเคยเจอเนี่ยเล่นรถมายี่สิบกว่าปีละ เพิ่งโดนอาการนี้นะครับ ส่วนมากก็มีแต่ลูกปั๊มสึกอะไรนะครับ อาการนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่โดน ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับสายซิ่งสายแรง ช่างเขาบอกว่าเหยียบแรงเหยียบกระชากนะครับ มันนะครับผมก็เหยียบปกตินะ แต่ไม่ว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากถอดนะ มันจะมี mark เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันจะมีนะครับหลักๆอยู่สองอย่างนะครับสองที่นะครับก็คือ mark เครื่องแล้วก็ mark ปั๊มนะครับ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูสักหน่อยนี่ครับเห็นไหมนี่คือ mark เครื่องครับ นี่ mark เครื่องนี่นี่นี่ให้ดูครับ นี่นี่ที่มือผมชี้ไหมเขาขีดเส้นขาวๆไว้ก็คือตุ๊บนี่ครับอืมนี่มันจะมีจะจะมีนี่ครับ อะไรเรียกอะไรอะไรลูกศรนะครับ ตัว mark นะครับ ให้มันตรงกับแท่นเครื่องกับ mark เครื่องครับ แล้วปั๊มนะครับ ปั๊มมันก็จะมี mark ปั๊มเหมือนกันนะครับ มาร์คปั๊ม อ้าว เสียครับเสีย นี่ครับมาร์คปั๊มก็จะอยู่ นี่ครับนี่มาร์คปั๊มครับนี่เห็นไหมครับ นี่กับตัวนี้ครับนี่ มันจะต้องตรงกันนะครับแล้วก็นี่ครับน็อต น็อตจับก็คือน็อตจับสองตัวนะครับ ไม่ลืมซีลครับ น็อตจับสองตัวนะครับ แล้วตัวนี้ มันจะมีลิ่มนะครับก็คือ มีร่องลิ่มนะครับใส่ก็คือทำ หากใส่ผิดนะครับมันก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่าช่างว่าใส่ไม่ยากนะ แค่แบบใส่ให้ถูก mark ก็เป็นอันติดนะครับแต่ว่า จะแรงไม่แรงนั่นคืออยู่ที่การขยับ mark ก็คือการขยับองศา ของตัวเครื่องที่ผมไม่เห็นเมื่อกี้นะครับขีดขาวๆ ก็คือ แก่สุดนะครับที่เขาขีดไว้นะครับ ขยับลงลงมาก็คือจะอ่อนตามนะครับนี่ครับคือหลักการแล้วก็ เร่งดูนะครับว่า มันขึ้นตามตีนหรือว่าลองขับดูนะครับว่ามันขึ้นดีไหม บูทติดดีไหม นะ <coughs> ครับ ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบเดิมๆนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับปั๊มไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไร ชอบ ตั้งแบบ เติมน้ำมันให้น้ำมันเยอะๆนี่ครับ คันออก นะครับแล้วก็คัน จะมีน็อตเบอร์สิบ อยู่ในนี้นะครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับตัวนี้เป็นคือปั๊ม หก บี จี ขีดหนึ่งนะครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ คันนี้ ไปแล้วบ่
เขากินข้ามเดียว
ข้าวกินเลยบ่
เขาบ่ห่อบ่
คือ
นะ
คือบ่ห่อใส่ถุงไว้เลยลูก
เอาห่อใส่ถุงที่หลับกาวกินไก่นั่นแม่
นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือคือ ง่ายๆคือการรื้อปั๊มนะครับนี่ ปั๊มเสียตัวนี้หลวมนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้
เขารวมไม่ห่อไห่
ไปแล้วแม่
จักบาทเงินน่ะ
นี่ครับ ไม่มีอะไรมาก การถอดก็ถ้าไม่รู้ก็ให้ช่างหรือผู้เชี่ยวชาญมาถอดจะดีกว่านะครับ เพราะว่า มันมี เรียกว่าอะไร หลายอย่างนะครับถอดยากเหมือนกันนะ หัวฉีด ถอดไม่เป็นก็โอ้ อาจจะทำให้เขาเรียกว่าเสียเยอะเสียหายเยอะได้นะ ก็ถ้าตัวปั๊มก็ไม่มีอะไรมากครับน็อตสี่ตัวนี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้ น็อตสองตัวนี่ข้างหน้า เอาให้ดูตัวนี้ก่อน นี่ครับน็อตสองตัวแล้วก็นี่ตัวถอดปั๊ม แต่องค์ประกอบรวมก็คือนี่ครับ แป๊บน้ำมันแป๊บ แป๊บไหลเข้า หัวฉีดแป๊บหัวฉีดนะครับ ก็หลายอันอ่ะ ก็ตัวนี้นะช่างเขาใช้เวลาถอดประมาณ สัก สามสิบนาทีได้ แป๊บเดียวนะ ไม่นานคือเขาชำนาญการแล้วเนาะ แต่เรายังไม่ชำนาญ เราก็จะอาจจะใช้เวลานาน ครับก็ ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คอมเมนต์ มาได้นะครับสำหรับ ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับแนะนำกันได้นะครับผมก็ แค่มาถ่ายให้ดู นะครับผมเพิ่งรู้อ่าเพิ่งเป็นนะครับอาการนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับลาไปก่อนแล้วกันครับ